เหยื่อน่าจะหมดแล้วเนี่ย
โอ้ยเชี่ยกินโคตรแรงเลยเมื่อกี้
น่ะตกของเปล่า เยสโด
ถ่ายถ่ายต่อให้เสียงยกเราอัน
ของผู้ใหญ่ไปปะวะ
โอเคก็ใหญ่นะ
น้อยน่าจับอะ
เหี้ยตึกเดียวหายแล้วมั้งเนี่ย
ช่องนี้ไม่มีสาระไม่มีที่อะไรถ่ายให้ดูเฉยๆว่ากูมาตกปลาแค่นั้นนะ
เออ
เออเงียบเลยว่ะ มาเอาเปนอนน้ำคำนี่มัดนี่น้อย หมอหัวจะ นั่งไหมเอ้ยแซมแซมเอาแล้วเอาแล้ว
ปุ่น เอาว่ะโอ้ยจะไม่ติด ติด โอ้สองที
ว้าว
ว้าว
ว้าวบ่อยช่วงนี้เมียไม่อยู่
ลมขึ้นนะ ว้าวอย่างเดียว
ว้าวอีกเดียว
หมด โอ้โอ้นี่ เอาไว้ใกล้ๆคือไว้ไก่บาดท่าเฮ้ยร่มบาดจัน นั่น
ไว้นั่นแหละ
นั่นจริงไงมาเพ่มาเพ่มาหน่อย เฮ้ยพอก่อนนี่ <laughs> เอาไปจับต่อได้
ไกลมากเลยเฮียสายเต็มลอกเลย
นี่ใส่ฟินเห็นน้อยเหรอ
ไม่สายแล้วเดี๋ยวขึ้นไปจม
อ๋อมึงล็อกล็อกคุณเหรอ
อืม
นี่สิงความไม่ไหนเนี่ย
มัน
มาขึ้นรุดมือเลย
เอาละ
ดับอยู่ใครอยู่ปุ่นนะ
ไหน
ปุ่นนะข้างปุ่นนะ
เดี๋ยวมา
ชวนกูสัตว์นั่งแดกเหล้าเถื่อนชวนกู
นะกับปิวกับมือนะ นั่นน่ะ
ไหน ไหน
ร้อยอยู่ข้างนู่นเหรอ
ชิมได้เนี่ย
เปิดมาเอาบรรยากาศ
<laughs> เบาบรรยากาศ
สองคนเจ็บกึ่งกว่าแล้วไอ้หอย
โอ้แกไอ้ว่าอะไรกันล่ะ
เอาเข็น
โอนได้ไหม
แก้หนาวอ่ะ
เข้าภาษา
เอาเออเอ้ย
แล้วขนมปัง ปังกับน้ำแดงเฮลบอยอ่ะ วันนั้นน่ะกินเนี่ยขวางปุ๊บกินเนี่ยนะ
เนี่ย
เอา
เดี๋ยวต้อง
น้ำแดงเฮลบอยอะไรไหม
รอบหน้าก่อนต้องรอบหน้าก่อน
เอา อันนี้นะละ ใส่หรอ ใส่หรอ ไอ้ไม่แน่หรอ
เออ เราเปรี้ยวยิบหายเลย
เดี๋ยวมากินเหล้าปังปลาใส่
รถหนึ่ง สองซ้ำหายครับ
มีขอก่อน
ไปสองแต่งขึ้นหัวสิบจุดได้
นั่นน่ะกูถึงบอกอ่ะ เออใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
นี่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 
ใส่ได้ใส่นี่ได้
ได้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 
เออกินปลาไม่มีมืออะไรเป็นวะ
เอาใส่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  เดี๋ยวเราฝนเอียนเนี่ยไป ป้อซะหน่อย
มันอู้
เออนั่นหลุดพอดี
รุดเลยนะ รุด
โอ้ยยังไงยังไง
เร็วเร็วเร็วกล้องกล้องฝา
เกี่ยวกองฝา
โอ้โห
โอ้โหมันท่ามันท่านะ
ปันมากล้องฝาก็มือ
โอ้ไอ้ห่างเอาขึ้นมาเอ้ย
นะมันจะไม่ทันหมอมันต้องตั้งกล้อง
เนี่ยคันนี้
ดิ
ลงหานะ โยมมาไปปุดกลับมันมดหนึ่งไงกินเร็ว
มันกินเร็วเกินบ่อนู้นน่ะ
เนี่ยนี่จอมท่านได้ตัวเดียวน่ะ
เหรอ
จอมตัวเดียวน่ะแล้วประเภทได้สบายสายตัวเนาะ
สวายผอมมึงไม่อ้วนนะ
อืมมันตัวน้อยไป ว่าใส่สักโลโลบ่าย
นั่นน่ะนั่นน่ะ
อืม
มาตั้งงูละ
มันเห็นหนักเลยนะ
เดี๋ยว
ลูกกันกินอาหารนะ
เดี๋ยวได้ไปปิ้งนะ
แล้วเต่ามาเลย
เดี๋ยวเตาไป
ให้มันเตาบ้านนะ
ปิ้งปลากินเลยป่ะ
เต่าเพี้ยนนี่ โอ้รุดมือมาเฮ้ย
อืม
ตาย ตอนนั้นนะตอนนั้นนะ
เอ๊ะ ยัง
บึกกูย้ำหน่อยนี่
ไม่ค่อยมีแล้วมันเป็นกระจกซะส่วนใหญ่
ธรรมดาจอดแตกแล้ว
ถ้าธรรมดามันต้องเป็นแบบ
เอาดิเอาดิ
โอ้สายหย่อนแล้วว่ะ
เดี๋ยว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 เอาสายวิ่งหน่อย
พายมีดพายนี่ก็คมอย่างนี้ โหดสายน้อยเดียวมันพุดนะ
เฮ้ยก็สวนเลยนะ เอา
อีกนิดนึงอ่ะ
ไปกินให้
อีกนิดนึงอ่ะ
เดี๋ยวนะ
หย่อนอีกอะ
เอาไง
เดี๋ยวว่ะ
ได้อย่างเดียวมันได้เดียว
รอสายตึงก่อน
ละออนขีดฝาไม่ป้าละออนมันเล่นจอมฝาเลย กล้องฝา
ไอ้แซมนู่นวิจีพี่
สิงว่า
ตัวมันนั่นนะ
ตัวมันนั่นนะ โอ้ดักแซบเขาเนี่ยเอา
เนี่ยเออพระเอกชิบหาย
ได้ไหมเนี่ย ติดไหมเนี่ย
โอ้ยเฮีย
เลยมาติด
มันติด
หลุด
ปิดคลิปปิดคลิปปิดคลิป
เนาะ
ไปกล้องดินไหน
สายปุ่งมันน่าจุดๆอะไรแก
ก่อนก่อนที่ยังเกาลงหานะ สามหลอกยังเกา
ขอจอมตาไปได้ ไอ้กูเล่นของแต่ละเสีย ไอ้ให้บอก
ติดบอลเนี่ยเนี่ยฮะบัดได้นักตัวอะไรกันที่จัดเนยนะครับนี่นะ
ติดบอเนี่ยนะ
แกนไข่นะเอาละมันเนี่ยได้กันหมดแล้วดีดิ
แกมาแซม
ที่ได้สองตัวล่ะ ไหนมาพูดเนี่ยฮะปวดโต๊ะนะ ปวดเตี้ยเนี่ยฮะลงไปขี้ใครขี้
ไม่กูต้อง
เฮ้ยนั่นนะแซมแซมเฮ้ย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 
อะไร อะไรวะ
เอามากินอะไรเฮีย
ยืนทางซ้ายทางขวากูจะไปวิดวัดไปทางไหนนี่
โอ้กระสังหมดลูก นี่นี่สองตัวนี้ ตัวลิ้น
ลงไปเลยลงไปเลยลงไปเลย ดึงไม่กินไม่กินเนี่ย
มันมีติดที่เปิ้ลไหนมาแบบนี้
เออเดินไปเดินไปกับ อาจจะลงไปหลุมน้อยแม่คือเกือบมึน เบ็ดกับซ้อมาได้อีก ทั้งเนื้อกันไหลนึบนึบแล้วมันไม่ลุกน้ำยังไงเนาะ
นี่ของแต่เนี่ยเข็ม นี่ของจริงว่ะ
สื่อแซดยังวัดไว้เองเหมือนกันนี่
ยังจับวางเลยกะ
ไปอยู่ลายฝุ่นเล่นแบบนี้เนี่ยวะ
ยืนฝั่งดูแล้วตกไกลๆนะ
เออ
เนี่ยเดินดินท่านได้กันนะทีมเนี่ยเนี่ย
เดินไปนี่เนาะเลาะเนี่ย
บอบนนั่นกับนี้แล้วเข็ม
นิ้นมาไงนะมาไง
บอบนกับป่านิ้นนะ
ข้ามใช้อาหารไม่ได้ป่ะน้อย
บนบนนู้นมีอีกบ่อนเหรอ
ปลานิ้น เด้อ
เฮ้ยนี่ฮะได้อะ
โอ้
เนี่ยรูดไปเนี่ยรูดไปตัวนึงนะ เล่นเกมไงเจ๊กะขีดติดแล้วนะสายฟูอะ
แปลงอย่างโลจิ๊บ
โอ้มันไงนี่มันไง
ใหญ่
เอาเด้อ ฝาเท่า
แต่ แต่ปลามันใหญ่
นี่ได้อะ
ไปบอทงบอหมูนะบอดีว่าเลี้ยงหมูนะ
ไปนะ
มีป่าตะเพียนด้วย
ไอ้
กินยากขนาดเลย ปั่นโจอาหารนี่เต็มเลยไงล่ะ
เออตอนให้อาหารแม่งตัวใหญ่ทั้งนั้นเลย
อีแน่จะเที่ยงนะ
จะเที่ยงเลยอะ
โอ้ยมาหาเราไปจม สามโลหนึ่งหม้ออะไรตัวตัวสองตัวสามตัวเพราะ
จ้าวันนั้นฮะว่าถ้าได้โดนใหญ่นะเขาได้ใหญ่เลยฮะเขาเนี้ย
ไอ้สามไอ้สามโลนี่ปลานิลนะโอ้
วันนี้แน่
ยังใหญ่อะ
ไงปลาก็เขาแล้วเวทลกน้ำแล้วลงไปเยอะในน้ำมันนะ
ตัวตัวเนี้ย
หืม
ตัวพวกนี้ว่ะ
ไงกับปลานิ้นตัวไงอ่ะ
วันนี้ไงฮะนะ
ที่บอบอข้อหมูเหรอ
เออมีมีแล้วมั้งนี่อาหารปลาหมด
ไอ้
น้อยหมองเงอ
แล้วมั้งนี่
ตีตากำเดียวไปเฮ้ยบอลเอายื้อเอา กำปากขึ้นมาจะรุด
เอามือล้วงปากขึ้นมา
ไอ้แต่ก็เล่นเรา
สวิงตักปลาไม่มีใครเอาไปสักคน
ไอ้นี่ไงแต่ตัวที่สองรุด
โอ้นู่น
ตัวที่สองรุดไง
ได้ไปเล่นคุณดูเอามันปล่อยไปดูเอาสมุนไปเต้
งั้นกูต้องซื้อชิงอยู่ไว้สักอันละงั้นอ่ะ
โอ้ยเวลามันได้ป่ามันดึงหมอนนะฉันเหนียวอะ
มันต้องจืดจืดไง กูมาเฝ้าอันไหนก็ไม่กินหรอก
มันลักในหาว่ะ
ไว้ไว้ไว้มานิดน่ะ
นินนินนิน อ้าวเหลืออีกสี่คนเดียวแล้วไม่ได้ปลา
โอ้ต้องถามเด้อแขนไผเด้อ
เนี่ยปะ ตัวน้อยแหลงหยังว่าบ่ามันน่าปลาตัวเนี้ยฮะ
โอ้ได้อยู่
ไอ้เบิร์นหลับไปเกมมาแล้ว
ตัวเล็กตัวใหญ่นับหนึ่งหมดมา
ที่นี่เนี่ยเขียนยังเขียนทำผมเลยนะ
แกมาแซมมาเนี่ย เอาเอา เอาไงเนี่ย
อยู่ได้อะ มาได้นะ
เพราะว่าไปโดนหน้าหลุมอะ
ไอ้นิ้นเลย
เฮ้ย โอ้
หลุด
นิ้นใหญ่เพิ่ม
โอ้ เหี้ยเห็นหัวแล้วหัวยังใหญ่เลย
อ่านงั้นนั่งกินเหล้านี่เอามาเก็บประกาศ
ที่หายแล้วกูมานั่ง แกะสายนี่อีกแล้ว จริง stopper เมื่อกี้ไปไหนละ
มาสิเว้ย นี่นะ
มา
นะ
แต่วางเอาลู
ไหน
ลู
เดี๋ยวจ้องมาเลย
จ้องเดียวไหมอะไรอย่าไปจอมปุ่นนะเดี๋ยวมันหนีผม
โอ้เฮียมันรอดไหมวะเนี่ย
อ้าวสตอรี่ฮาลงแล้วอย่างมัน
กินกันของเขาไงไม่เรียกอัน
ของกู
ปลากับบัดได้ กำหนอ มันอันเหนียวแล้วนะทีเนาะ
แน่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  ดึงไปดึงไป
แชมป์ดังนี่
อือหือ
พิง
อินอินเสิร์ตกับแก้มดิ
รีวิว
สุดยอด
ทีเด็ดทีเด็ด
อาหารแกงง่วง
รู้ต้องปอเฮ้ย
มะขามอ่อน
ไปถึงเมื่อไปเข้าห้องน้ำสกาลากัน
อาหารแกงง่วงเนี่ยมารับชุดขึ้นเนี่ย เจเจรู้ตาเป้งนะรู้ต้อง
เอาดิเอาดิ
มันปรุงอย่างเงี้ย ฉันขวางข้องข้างนะ เฮ้ ข้างๆมันนะ
อาหารมันแตกไปอัน
อ้าวเฮียทุ่นนอนเฉยเลย
มันกินขึ้นเหรอ
ลักขวางปาดของฮะแหละ
นั่น
ปาดของฮะแต่ไหน
เออเฮ้ย
อืม
กูว่าละ
คุยมือนะนั่งหรอ
ไปถ่ายมุมอื่นบ้างไง
ที่ไหนนะ
เอาดิเอาดิ
เจ๊ฮะ
แน่เฮียเอ้ยนิ่งละ ยังยังยังอยู่ยังอยู่
มือไปสกาลาไม่ต้อง
มันต้องสวนมันต้องสวน ฮะ วันนี้นะ
ไปปะบาหน้ามันก็บ่
โมงเดิมเนี่ย
ล่าง
ตรงตอเนี่ย ตอปูเนี่ยฮะ
น้อยลงน้อยลงเหมือนกัน
ปะบาหน้ามันก็บ่
ใคร
ที่ไปได้บอลหลอบแล้วเข็นว่า
เอาเอาเอาใส่ทอดเอาหมด ถ้าใครไม่เอาเดี๋ยวพี่เอา โอ้เฮียเหยียบ
ปะเข็นว่าล็อกนะมันก็บ่